สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการ MidWeek อยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้นนนี่นะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในการกล่าวคำพยานนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ จากพี่น้องสปปลาวนะคะ เป็นพี่น้องที่น่ารักแล้วก็สดใสมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวให้พี่น้องทางบ้านได้รู้จักหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อแสงมณี ชื่อเล่นหนูชื่อมิวค่ะ
ค่ะ มิวอายุเท่าไหร่คะช่วงนี้
อายุ ยี่สิบสี่ ค่ะ
แล้วเอ่อมิวได้มารู้จักกับพระเจ้าได้ไงคะ
ก็คือเอ่อหนูเกิดมาในครอบครัวที่เป็นคริสเตียน
ค่ะ แล้วได้ข่าวว่าช่วงที่มิวอยู่กับพระเจ้าหรือว่าติดตามพระเจ้าผ่านครอบครัวมีช่วงที่เราแอบดื้อแล้วก็แอบหลงหายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้มิวเอ่อกล่าวคำพยานเรื่องนี้ให้พี่น้องได้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าอ่าแม้แต่ว่าอ่าในครอบครัวเราพ่อแม่เราจะรับใช้พระเจ้าและเป็นครอบครัวคริสเตียนก็ตาม แต่ว่าอ่าเราจะไม่ค่อยอ่าเชื่อในพระเจ้าและเราก็อ่าเรามาโบสถ์แต่ว่าเราจะไม่ค่อยเชื่อในพระเจ้า เราก็จะมีการหลงหายจากพระเจ้า
แล้วตอนที่มิวหลงหายมีความรู้สึกยังไงบ้างคะช่วงนั้น
อ่าก็คือหนูจะมีอ่าอายุอ่าสิบเก้าเข้ายี่สิบเพราะว่าเราจะติดเพื่อนแล้วก็มีแฟนแล้วก็เริ่มไปเที่ยวกลางคืน
ค่ะ
เราก็ไปกับเพื่อนบ้างไปกับแฟนบ้าง
ค่ะ แล้วตอนนั้นความรู้สึกเราแบบ happy หรือว่ามีความรู้สึกที่มันเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าก็คืออ่าแรกๆเราก็จะ happy แล้วก็อ่ารู้สึกอ่าตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขแต่ว่าอ่านานๆไปเราจะมีเอ๊ะแบบพระเจ้าแบบพยายามที่จะเรียกเราแต่ว่าเราก็แบบมีจิตใจแบบดื้อ
อืม
แต่ว่าก็มีอ่าพี่ชายคนหนึ่งอ่าเข้ามาแล้วก็บอกให้หนูว่าให้เราลองอ่าอธิษฐานลองขอจากพระเจ้าจริงๆพูดกับหนู
ค่ะ อืมแล้วตอนนั้นเราก็เลยลองอธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้าใช่ไหมคะแล้วพระเจ้าตอบเราช่วงไหนคะ
ค่ะ ก็ช่วงที่เวลาที่เรามีจิตใจแบบอ่ามีปัญหาเกี่ยวกับความรักเรารู้สึกว่าเมื่อเราพยายามหาความรักไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าเพื่อนก็ตามเรารู้สึกว่าหาความรักแต่ว่าเมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าเราอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าตอบและหนูก็มาหาพระเจ้าเรารู้สึกว่าการที่เราไปหาความรักจากนอกหรือว่าจากคนใดก็ตามมันไม่เหมือนความรักที่เรามาหาจากเรามาหาพระเจ้ามันเป็นความรักที่จริงใจแบบความรักที่แบบที่จะไม่มีสิ่งใดที่จะเทียบได้เรารู้สึก
อืม อืมขอบคุณพระเจ้าที่ได้กลับมานะคะแล้วหลังจากที่พระเจ้าเรียกกลับมาแล้วพระเจ้าอวยพรมิวยังไงบ้างคะ
ค่ะก็คือพระเจ้าอวยพรให้หนูมีแผนการให้หนูได้ไปเรียนในการประกาศข่าวประเสริฐและหนูก็ไปรับใช้พระเจ้า
อืม อืมบอกเอ่อสถานที่ที่ได้ไปร่วมรับใช้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็คือหนูได้ไปรับใช้พระเจ้าในเขตที่อ่าสปปลาวในแถวที่อ่าจังหวัดอ่าพงสาลี
อืม
อยู่กับแถวที่อุดมไซหนูก็รับใช้พระเจ้า ก็คือการไปประกาศข่าวประเสริฐให้กับหมู่บ้านต่างจังหวัด
อืมอยากให้เล่าสั้นๆว่าบรรยากาศในการไปประกาศที่สปปลาวเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า น่าสนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าท้าทายเป็นการอัศจรรย์ที่ครั้งแรกในชีวิตที่เรารับรับได้มาจากพระเจ้าเราเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหนูไปกับเพื่อนสองคนบางครั้งเราเป็นผู้หญิงเนาะเราขับรถไม่ค่อยเก่งแต่ว่าทางที่เราไปมันจะลำบากมากช่วงในเวลาที่ฝนเนาะเราก็ลมลมล้ม
ค่ะ รถล้มค่ะ
เอ่อ ตลอดแต่ว่าบางครั้งเรากลับมาเราคิดว่าไม่อยากจะไปรับใช้พระเจ้าแต่ว่ามีคนที่หนุนใจเราก็ไปรับใช้พระเจ้าต่อไป
อืม
รับใช้พระเจ้าต่อในที่นั้นเราเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าไม่ว่าในการที่เราประกาศข่าวประเสริฐก็มีคนที่รับเชื่อในพระเจ้าเห็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้าเอ่อซอยผู้คนที่มีการเจ็บป่วยเราแม่คนนั้นเจ็บได้มาเจ็ดปีเมื่อมารับเชื่อพระเจ้าได้ยินเราเราได้หายดีเราสิ่งนี้เป็นพระพรไม่ว่าเราจะเดินทางบางครั้งเราก็ล้มหลายที่สุดแต่ว่าพระเจ้าก็หักรักษาและก็ช่วยเหลือหนูกับเพื่อนสิ่งนั้นเป็นพระพรและเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต
อืม อืมขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะคะพอกลับมาแล้วก็พระเจ้าก็เรียกใช้ให้ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้มิวฝากข้อคิดสั้นๆหรือว่าหนุนใจสั้นๆกับเยาวชนหรือว่าพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ในช่วงนี้ค่ะ
อ่าค่ะก็คืออยากให้อ่านุ่นใจอ่าหนูอยากจะหนุนใจกับพี่น้องอ่าไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นที่กำลังตามหาความรักไม่ว่าบางครั้งเราจะตามหาความรักจากเพื่อนจากแฟนก็ตามในสิ่งนั้นอ่าถ้าเรารู้สึกว่าหาความรักในที่นั้นไม่พบให้เรากลับลองมาหาพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีความรักไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
อาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับความรักของพระเจ้าที่มาถึงตัวมิวด้วยนะคะพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งลูกแกะของพระองค์แม้แต่ตัวเดียวเลยนะคะสำหรับพี่น้องคนไหนที่กำลังตามหาความรักอยู่นะคะก็หนุนใจให้มาดูรู้จักกับพระเจ้านะคะสำหรับช่วงนี้ก็ขอบคุณมิวมากๆนะคะสำหรับคำพยานดีๆแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ด้วยนะคะในช่วงต่อไปก็ไปฟังช่วงต่อไปของทางรายการได้เลยค่ะพระเจ้าอวยพร
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณ ค่ะ